เอาละค่ะ แล้วเรามาดูบรรยากาศของกอล์ฟแคมป์นะคะ BDMS Junior Golf Camp สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า
ครับ
ครั้งที่หนึ่งนะคะ ที่ได้ทางด้านของน้องแมท แล้วก็น้องนีน่าเป็นแชมป์ของการจัดแคมป์ครั้งที่หนึ่งนี้นะคะ
อืม
ก็ปิดฉากกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรม BDMS Junior Golf Camp สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่หนึ่งที่สนามกอล์ฟเขาใหญ่คันทรีคลับจังหวัดนครราชสีมาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แคมป์อบรมกอล์ฟหลักสูตรเข้มข้นกับโปรชื่อดังจำนวน สอง วัน หนึ่ง คืน ที่จัดขึ้นโดยบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนหรือว่า BDMS นะคะ
ครับ
หลังจากกิจกรรมวันแรกค่ะน้องๆเยาวชน หกสิบ คนจากทั่วประเทศที่ผ่านการคัดเลือกก็ได้เรียนรู้ทักษะกอล์ฟอย่างใกล้ชิดกับโปรกอล์ฟแถวหน้าของไทย อย่างโปรแหวนพรอนงค์เพชรล้ำนะคะ ซึ่งเด็กๆก็จะได้เวียนฝึกอบรมตามฐานทั้งฐานลูกพัตต์ ลูกสั้น ลูกชิป การระเบิดทรายแล้วก็การไดรฟ์ซึ่งแต่ละฐานก็จะมีแบบฝึกที่ท้าทายให้เด็กๆได้ฝึกฝนกันค่ะ พร้อมกับได้รับความรู้และความสนุกด้วยนะคะ อย่างฐานชิปเขาบอกว่ามีไม้คานสีตั้งเป็นจุดกำหนดสายตา
อืม
ฐานพัตต์ของเด็กเล็กก็จะมีให้น้องๆได้ฝึกน้ำหนักมือด้วยกันโยนลูกบอลลงห่วงแบบนี้มันคือมันแบบให้เด็กๆได้สนุกสนานไปด้วย
อืม ครับ
ขณะที่กิจกรรมในช่วงเย็นวันเสาร์ค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกอบรมแล้ว น้องๆทั้ง หกสิบ คนยังได้เปิดโลกประสบการณ์ด้วยการไปส่องสัตว์ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยนะคะ
โอ้ไปกลางคืน
ใช่ไปดูส่องสัตว์กันมีสัตว์หลากหลายชนิดเลยอย่างเม่นกวางแล้วก็หมาจิ้งจอกโอ้โหอันนี้เชื่อว่าเด็กๆต้องสนุกแน่นอน
โอ้โฮ เออน่าตื่นเต้นนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็กิจกรรมวันที่สองในวันอาทิตย์นะคะ น้องๆก็ได้นำความรู้จากการฝึกอบรมเนี่ยมาประลองวงสวิง สิบแปด หลุมค่ะ ซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าน้องแมทนะคะ เด็กชายภวินสินฉลองอายุ แปด ปีทำสกอร์ อีเวนพาร์ เจ็ดสิบสอง นะคะ และน้องนีน่าเด็กหญิงสุกฤตาวงศ์สุนทรอายุ เก้า ปีทำสกอร์ หนึ่ง อันเดอร์พาร์ เจ็ดสิบเอ็ด
อื้อฮือ
สุดยอดมาก
เก่งมาก
นี่เป็นนักกอล์ฟเยาวชน สอง คนที่ทำผลงานดีที่สุด คว้ารางวัลชนะเลิศไปครองนะคะ แล้วก็รับสิทธิ์เข้าแข่งขันรายการกอล์ฟเยาวชนระดับประเทศรายการสิงห์
ครับ
เอส เอ ที Future Junior Golf Tournament ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ด้วย
ครับผม
และพิธีปิดการแข่งขันค่ะ ก็ได้รับเกียรติจากพันตรีสมิทธปราสาททองโอสถนะคะ ประธานคณะผู้บริหารกลุ่ม เจ็ดจุดสอง บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน
ครับ
คุณพรชัยภูลล้ำเลิศ รักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีโทรทัศน์ PPTV HD สามสิบหก และคุณวุฒิพัฒน์เกียรติอาภาเดช ผู้จัดการทั่วไปสนามกอล์ฟเขาใหญ่คันทรีคลับ ก็ได้ร่วมมอบเกียรติบัตรให้กับน้องๆนักกอล์ฟเยาวชนทั้ง หกสิบ คน และก็ปิดท้ายกิจกรรมครั้งนี้กันด้วยรอยยิ้มและความประทับใจนะคะ
ครับ
สำหรับกิจกรรม BDMS Junior Golf Camp สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า ในอีก สอง ครั้งก็จะมีขึ้นช่วงต้นปีหน้านะคะ โดยครั้งที่ สอง จะเป็นโปรเพชรสดมแก้วกาญจนาค่ะ ที่จะมาร่วมถ่ายทอดทักษะ
อืม <coughs>
แล้วก็ประสบการณ์ให้กับน้องๆ ในวันที่ สี่ถึงห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะส่วนครั้งที่
ครับ
สาม จะเป็นโปรแจนวิชนีมีชัยในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นก็ติดตามรายละเอียดได้เลยทุกช่องทางของ PPTV HD สามสิบหก นะคะ บอกเลยว่าเรารับแค่ครั้งละ หกสิบคนเท่านั้น
หกสิบอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเปิดรับสมัครแล้วคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะที่มีน้องๆ มีบุตรหลานที่สนใจในเรื่องกีฬากอล์ฟรีบๆสมัครกันเข้ามาเลยเพราะว่านี่เป็นกิจกรรมที่แบบโอ้โหได้ประโยชน์กับตัวเด็กๆมากๆ อย่างที่บอกว่าเวลาเราเล่นกอล์ฟเนี่ยบางทีเราก็จะเรียนเรื่องของการ drive ลูก drive นะคะเรื่องอะไรแต่ว่าพวกเทคนิคลูกสั้นประสบการณ์ในการเล่นในการพัตต์ในการชิปในการบริหารจัดการเขาเรียกอะไรความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันจะมาได้ประสบการณ์กันในแคมป์แบบนี้เนี่ยแหละ
อืม ครับผม
สุดยอดมากๆ ดูเด็กๆนะจะสนุกสนานกันเต็มที่มากเลยเนาะ
น่า โหแล้วแบบสนามก็น่าเล่นอ่ะ
ใช่แล้วอากาศดีประเด็นคือตอนนี้เขาใหญ่อากาศดีมากนะคะ
เออ เขาใหญ่ไง อืม มีแดดก็คงไม่น่าจะ น่าจะลมเย็นอยู่อะ
ใช่
วิวสวยมากเลยนะ เหมาะแก่การออกกำลังกาย เป็นการปูพื้นฐานที่ดีมาก
ใช่ค่ะ
เหลืออีกสองครั้งนะ
นะหูเนี่ยได้ใกล้ชิดเลยดูเลยว่าวิธีการเอ่อเล่นลูกที่แบบว่าระเบิดทราย
อ่า โอ้โหเนี่ย
อยู่ตกบังเกอร์เนี่ยเป็นยังไง
แล้ว เอ่ออุปกรณ์พร้อมมากเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ดีครับได้เจอเป็นทริคพวกนี้นี่คือต้องเป็นระดับ professional นะครับ
โอ้โหดูน้องดิน้องตีอย่างอย่างแบบอย่างโปรอะ
เออทำไมดูง่ายจังครับ
เป็นพี่เป็นพี่ค่ะพี่ขอเคลี้ยงไปได้ไหมคะ
โอ้โห
พี่ขอหยิบเลยแล้วก็เคลี้ยงขึ้นไป
ดีฮะ
สุดยอดน้องๆก็ดูตั้งใจแล้วก็ได้ประโยชน์มากๆจากโครงการนี้นะคะ
ฝึกซ้อมกันมา <coughs> ครับผม